ข่านะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาขุดข่า ขุดหัวข่า ข่าแก่ค่ะ แก่มากเลย พอได้กินใบค่ะเพื่อนๆ ใช้ใบเขา ใช้ประโยชน์จากใบเขาค่ะ อุ้ย เนี่ยหัวแก่ แก่มากเลยค่ะหลายปีละไม้เยอะค่ะ ใบชมพู่ เราจะเอาแค่นี้นะคะ แค่นี้ก็พอละ มาขุดข่าให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ข่า หอมหอม หอมมากเลยค่ะข่าเนี่ย ข่าแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน ยาตะไคร้ค่ะเพื่อนๆ เก็บหลายอย่างเนาะเก็บข่าเก็บตะไคร้ มาแล้ว ต้นไม่ใหญ่ ต้นเล็กปลูกพอได้กินค่ะข่าหลายปีนะคะ ค่ะ ปลูกไว้ รับประทานเนาะ ปลูกไว้พื้นบ้านกบไว้ก่อน ไม่ดูเนาะ ปลูกไว้แค่พอกินค่ะไม่ได้ปลูกขายหรอก หน้าแล้งก็จะไม่ค่อยงามค่ะเพื่อนๆประมาณนี้ค่ะ อุ้ย เนี่ยหัวแก่ แก่มากเลยค่ะหลายปีละ รับรองหอมจ้ะ ลองหอมชื่นใจเลยค่ะ ค่ะค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขุดข่าค่ะ ขุดข่าไปทำพริกแกงนะคะเพื่อนๆหอมมาก เนี่ยนะคะ ตกพอได้กิน หอมมาก เนี่ยนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขุดข่าค่ะ ขุดข่าไปทำพริกแกงนะคะเพื่อนๆ พอได้กินใบค่ะเพื่อนๆ ใช้ใบเขา ใช้ประโยชน์จากใบเขาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขุดข่าค่ะ ขุดข่าไปทำพริกแกงนะคะเพื่อนๆเราก็จะได้กินหน่ออ่อนนะคะเพื่อนๆแต่หน้าแล้งเนี่ยเราก็กินหัวค่ะกินหัวเขา ก็ขุด ขุดได้แล้วค่ะค่ะไม้เยอะค่ะ ใบชมพู่ เราจะเอาแค่นี้นะคะ แค่นี้ก็พอละมาขุดข่าให้เพื่อนๆแต่จะไป เก็บใบมะกรูดค่ะเพื่อนๆ เก็บใบมะกรูด นะคะ จะพาเพื่อนๆไปเก็บ ค่ะหอมหอม หอมมากเลยค่ะขาเนี่ย ขาแต่ละอย่างไม่เหมือนกันให้ตะไคร้ ใช้ใบมะกรูด ค่ะจะได้หอมๆนะคะ ค่ะหอมหอม หอมมากเลยค่ะขาเนี่ย ขาแต่ละอย่างไม่เหมือนกันค่ะ ปลูกไว้หน้าบ้านค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวกลับกล้องนะคะ ค่ะ อย่าเวียนหัวนะคะค่ะ เดี๋ยวตะไคร้ค่ะเพื่อนๆเก็บหลายอย่างเนาะเก็บขาเก็บตะไคร้ ถ้าหน้าฝนก็จะมีหน่ออ่อนขึ้นมา ข่านะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาขุดขา ขุดหัวขาขาแก่ค่ะ แก่มากเลย ตกพอได้กินใช้ตะไคร้ ใช้ใบมะกรูด ค่ะจะได้หอมๆนะคะ ตกพอได้กิน อ่า เขาจะผัดหัวทุกปีนะคะเพื่อนๆ ขาเขาจะผัดหัวทุกปียิ่งแก่ยิ่งหอมค่ะ จะออกหัวใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะค่ะ ขา หอมจ้ะ อ่า เขาจะผัดหัวทุกปีนะคะเพื่อนๆขาเขาจะผัดหัวทุกปียิ่งแก่ยิ่งหอมค่ะ อ่า เขาจะผัดหัวทุกปีนะคะเพื่อนๆขาเขาจะผัดหัวทุกปียิ่งแก่ยิ่งหอมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขุดขาค่ะ ขุดขาไปทำพริกแกงนะคะเพื่อนๆ ปลูกไว้หน้าบ้านค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวกลับกล้องนะคะ ค่ะ อย่าเวียนหัวนะคะค่ะ นี่มามาแล้วมา เก็บตะไคร้นี่ก็ เอาสักสองหัวก็พอมั้ง วางไว้ก่อน วางไว้ก่อนค่ะ เอาสักสองหัวก็พอมั้ง วางไว้ก่อน วางไว้ก่อนค่ะ หอมมาก เนี่ยนะคะ จะออกหัวใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะค่ะ ค่ะ หอมจ้ะ ปลูกไว้หน้าบ้านค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวกลับกล้องนะคะ ค่ะ อย่าเวียนหัวนะคะค่ะ ถ้าหน้าฝนก็จะมีหน่ออ่อนขึ้นมา เห็นไหมคะ ค่ะหอมหอม หอมมากเลยค่ะขาเนี่ย ขาแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน ตกพอได้กิน มาแล้ว ต้นไม่ใหญ่ ต้นเล็กปลูกพอได้กินค่ะ พอได้กินใบค่ะเพื่อนๆใช้ใบเขา ใช้ประโยชน์จากใบเขาค่ะ เอาสักสองหัวก็พอมั้ง วางไว้ก่อน วางไว้ก่อนค่ะ ตกพอได้กิน นี่ค่ะจะไปแล้วเดี๋ยวไปต่อ ได้ละไม่ต้องขุดเยอะค่ะกบไว้แล้ว นะคะ รับรองหอมจ้ะ ลองหอมชื่นใจเลยค่ะ ค่ะค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะจะไปแล้วเดี๋ยวไปต่อ ได้ละไม่ต้องขุดเยอะค่ะกบไว้แล้ว นะคะ ถ้าหน้าฝนก็จะมีหน่ออ่อนขึ้นมา อ่า เขาจะผัดหัวทุกปีนะคะเพื่อนๆขาเขาจะผัดหัวทุกปียิ่งแก่ยิ่งหอมค่ะ อุ้ยเห็นไหม เนี่ยหัวแก่ แก่มากเลยค่ะหลายปีละดูเนาะ ปลูกไว้แค่พอกินค่ะไม่ได้ปลูกขายหรอก หน้าแล้งก็จะไม่ค่อยงามค่ะเพื่อนๆ แต่ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะได้กินหน่ออ่อนนะคะเพื่อนๆแต่หน้าแล้งเนี่ยเราก็กินหัวค่ะกินหัวเขา ก็ขุด ขุดได้แล้วค่ะค่ะนะคะ แต่อันนี้หอมจ้ะเพื่อนๆหอมมาก ยิ่งแก่ยิ่งหอมนะคะ ขุดขาจ้า ยิ่งแก่ยิ่งหอมจ้า โอ้นี่มามาละมา เก็บตะไคร้นี่ก็ พอได้กินใบค่ะเพื่อนๆใช้ใบเขา ใช้ประโยชน์จากใบเขาค่ะ อ่า ข่านะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาขุดข่า ขุดหัวข่าข่าแก่ค่ะ แก่มากเลย จะออกหัวใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะค่ะ ข่า หอมจ้ะ อ่า เขาจะผัดหัวทุกปีนะคะเพื่อนๆ ข่าเขาจะผัดหัวทุกปียิ่งแก่ยิ่งหอมค่ะ อ่า เขาจะผัดหัวทุกปีนะคะเพื่อนๆ ข่าเขาจะผัดหัวทุกปียิ่งแก่ยิ่งหอมค่ะ รับรองหอมจ้ะ ลองหอมชื่น